หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนี่เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งและผมเชื่ออยู่ในความสนใจแต่ช่วงหน้าจะกลับมาว่าอ้อยัง ลืมเรื่องช้างไปได้ยังไง
ค่ะเจ้าพลายเดี่ยว
รายเดียว
ค่ะ
หมอล็อตเมื่อวานนี้นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนโพสต์แจ้งข่าวแล้วโพสต์คลิปเจ้าตัวนี้ นี่ มันเดินแบบชิลมาก
ดูแบบมีความสุขเลยนะ
หมอล็อตบอกว่าหายปวดฟันแล้วเนี่ย
ใช่คืองาของช้างหมอล็อตเปรียบเสมือนเป็นฟันของคนนะคะ
ข้างขวามือท่านผู้ชมหรือซ้ายมือของมันนี่แหละ
ค่ะ อันเล็กนั่นนะคะก่อนหน้านี้มันอักเสบคุณผู้ชมคงจำกันได้ที่มันวิ่งเข้าไปที่โรงเรียนเขาใหญ่วิทยาค่ะ
จำได้ใช่ไหม
ค่ะแล้วมันก็เอาดินเอาทรายพ่นใส่ตัวเองใหญ่เลยเพราะมันปวดนะคะ
อืม นักโรงนักเรียนตอนแรกตระหนกตกใจอุทยานหมอล็อตหัวหน้าอุทยานต้องเข้าไประงับยับยั้งแล้วก็ค่อยๆบอกมัน
ค่ะ
และหาทางที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการปวดฟันเหมือนบอกปวดฟันแล้วไปหา มันไม่มีหมอช้างที่จะรักษาปวดฟันปวดงาก็วิ่งไปหาคน
ค่ะ
ปวดฟัน เด็กตกใจแต่ต่อมาก็เลยได้เป็นแหล่งเรียนรู้
ใช่
หมอล็อตเมื่อวานนี้บอกว่ายังไง
หลังจากที่เจ้าพลายเดี่ยวมันยืนปวดฟันปวดเหงือกพอมันได้ยามันก็ขยับงวงขยับปากได้ไม่ปวดแล้วนะคะและตามธรรมชาติก็คือมันจะไปกินพืชในป่าที่เป็นยารักษาเดินเล่นน้ำฝนเอาดินโป่งที่มีแร่ธาตุเนี่ยมาพ่นใส่ตัวเองเพื่อฆ่าเชื้อสองสัปดาห์ตอนนี้มันหายปวดแล้ว
อืม
ต่อจากนี้เนี่ยหมอล็อตบอกว่าต้องดูกันว่าถ้ารากฟันของมันตายก็คือตรงตรงงามันเนี่ย
นี่นี่นี่ตอนมันปวดฟันตอนมันปวดฟันรากฟันมันตายยังไงนะมันจะต้องไปงับเลยใช่ไหม
นี่นี่มันถูอย่างเงี้ย ถ้ารากฟัน มันตายเนี่ยอาการปวดก็จะลดน้อยลงไปอีกและอาจจะหลุดออกมาเองนะคะ
คือไม่ถอนใช่ไหม
<laughs>
นี่นี่เนี่ยตอนมันปวดนะโอ้ยตายเหงือกอักเสบ
นี่นี่เห็นไหมคะเนี่ยพยายามช่วยตัวเองค่ะ
อืม หมอล็อตสรุปว่า ประเด็นนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง น้องๆให้รู้จักรักษาพยาบาลช้างป่าวันที่มันบุกเข้าไป ข้อที่สอง โรงพยาบาลธรรมชาติ สภาพแวดล้อมในป่านี่แหละที่จะรักษามัน และล่าสุดเป็นภาพนี้เราทิ้งท้ายภาพนี้ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ ท่านผู้ชม เหมือนมันหายปวดแล้วมันเดินยิ้มสบายใจเดินเป็นจังหวะจากโคนแบบนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมา